สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 14บวก8บวก8บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 23บวก8บวก7บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 34บวก8บวก7ลบ9เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 79บวก8ลบ5บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 83บวก4บวก8บวก2เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 67บวก8ลบ5บวก9เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 24บวก8บวก9บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 53บวก8บวก7บวก9เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 69ลบ3ลบ2บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 74บวก4บวก8ลบ5เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 38 ข้อที่ 2 ตอบ 46 ข้อที่ 3 ตอบ 40 ข้อที่ 4 ตอบ 90 ข้อที่ 5 ตอบ 97 ข้อที่ 6 ตอบ 79 ข้อที่ 7 ตอบ 49 ข้อที่ 8 ตอบ 77 ข้อที่ 9 ตอบ 72 ข้อที่ 10 ตอบ 81 เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกันกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมดทุกข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้น้องๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องจินตคณิตของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ